โอเค ฮัลโหล ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับรายการ Mystery Mystery Mysterio Gamer ครับวันนี้ผมก็อยู่กับเกม Papers Please นะครับ ซึ่งก็เป็นการกลับมากลับมาทำเกม Papers Please ต่อหลังจากที่ไม่ได้ทำเป็นเวลานานสามเป็นเวลาสิบปีนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเพราะสี่ปีก่อนนั้นนะคือผมยุ่งมากจนแบบไม่ว่างทำอะไรเลยผมเลยแบบเพลียจากการเล่นอะไรต่างๆนานาเยอะจนแบบไม่ได้ สร้างคลิปนานมากแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นวันนี้หลังจากที่วันที่ผ่านมาจำความได้ผม เคยเล่นตั้งแต่วันตอนวันที่ต้องปฏิเสธคนในใน ตอนนั้นคือเล่นติดต่อเนื่องเลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดู คลิป คลิปที่ยี่สิบหกของเรานะครับ โอเค ไป go โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่เหตุการณ์ที่ ข่าวว่า United โควิด ระบาดได้ได้เริ่มการระบาดและโปลิโอและมีการ มีกฎใหม่นะครับอะไรที่มากขึ้นในชายแดน โอเคครับ ก็ไปทำงานกันเลยครับ วันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โอเค เราก็เปิด เปิดเรื่องนะครับ โอเค ในอ่านวันนี้สิ ตอนนี้ความเสี่ยงของโรคระบาดได้มากขึ้น ได้มีการเพิ่มกฎใหม่เพิ่มเข้ามา ผู้ ผู้ที่เข้าชายแดนทุกคนต้องมีใบรับรองวัคซีนที่มี วันเดือนปีพร้อมวัคซีนโรคโปลิโอ ต้องใช้สำหรับทุกคนรวมถึงคนในประเทศ คน คนต่างประเทศ นักการทูต แล้วก็พวกลี้ภัย แล้วก็ คน คน United Federation สามารถกลับเข้ามา เข้ามา ที่นี่ได้แล้วนะครับ แต่เราก็แล้วก็ยึดกฎเดิม ยึดพาสปอร์ตของชาวออสตันในเขตออฟแทนให้หมด เออ ผมจำนี้ได้อยู่จำได้ เซอร์ เซอร์กูเขาเอามาให้ผมมาเมื่อ เมื่อไหร่ เมื่อ เมื่อ part ก่อน แล้วก็ปืนไรเฟิลที่คิดถึง ไอ้ปืนนี้ใช้เอาไว้ฆ่า ไอ้พวกนี้ทำให้สลบ ผมจำได้ไม่ลืมเลยวันเนี้ย ตอนที่ผมเล่นเมื่อ สามสี่ปีก่อน โอเค อ่า กด อันนี้นี้ได้ คือต้องบอกก่อนว่าช่วงนั้นก็คือผม ผม เพราะด้วยความที่ว่าผมเพิ่งได้คอมใหม่ด้วย ผมก็เลยต้อง ผมก็เลยต้องแบบ เล่นไปส่วนหนึ่งแล้วเหมือนกัน แล้วผมก็มาคาตรง ตรง part ตรงวันที่ ยี่สิบหกนี่แหละ เพื่อจะมาเล่นให้ คุณผู้ชมที่ยัง ยังติดตามช่องผมอยู่นะ คุณผู้ชมดูได้ที่ไหนแล้ว โอเค เพื่อไม่เสียเวลา โน้ตพร้อม อันนี้ไว้ตรงนี้ โอเค เริ่ม อ่ะ โอเค นี่เอกสารใหม่แผ่นนี้ครับ ไปเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมแปดสัปดาห์ สิบ อ่ะแมป โอบิสตัน เยี่ยมโอเคเช็คไม่มีผิดพลาดอันนี้ เช็ค เช็ค มันไม่หมดอายุ แล้วก็โปลิโอเอกไอ้นี้คือเอกสารชิ้นใหม่นะครับ ซึ่งเราต้องมาดูด้วยว่าเอกสารมันหมดอายุหรือยัง และเอกและในใบนั้นอะวัคซีนพอไหมโอเคแปดหนึ่งได้มีโปลิโอเช็คชื่อหน่อย ตรง ตรง โอเคป่ะ อ่ะผ่านอืม หนึ่งสองสามสี่ โอบิสตันอีกแล้ว เดินทางซาตอสกา สองวัน โอเคเช็คเช็คเช็ค อืมเดี๋ยวนะโอเค ไอ ดี คัปเปอร์เมนต์ ส่วนสูง น้ำหนัก เส้นผม แล้วก็โปลิโอ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เจอ อ๋อ ชื่อผิด ตัว C กับตัว K มีหลายชื่อ อ่ะ เพื่อเพื่อความแน่ใจ เออโอวันเนี่ยมีนามแฝงอยู่ด้วย โอเค โปริมัตอาพาน ผ่านไปแล้วนะครับสองคนแล้วตอนนี้ โอเค คนต่อมา ครับ คุณรู้จักเซอร์กูไหม ครับ รู้จักครับ เขาบอกว่าคุณเป็นเพื่อนเขา คุณที่คุณจะช่วยเขาได้ ได้โปรด ครอบครัวฉันหายไปแล้ว ฉันเหลือแค่เซอร์กูแล้ว เดี๋ยวนะนี่มัน เอ้ย นี่คือ โอเค เซอร์กูบริษัท เออ ใช่ เซอร์กูบอกนี่ให้ เขากำลังรอคุณอยู่ครับ โอเค เนื่องจากเขาเนื่องจากเราเป็นเพื่อนเขา เราก็ไม่ ไม่ เราก็ต้องยอมแหกกฎหนึ่งข้อเพื่อให้เขา เพื่อให้ อืม เขาผ่าน โอเค เชิญครับ ขอบคุณมากค่ะ ฉันจะไม่ลืมความความใจดีของคุณ ครับ ไป โอเค เออ รู้แล้ว อันนี้ล่ะ มาทำงาน ทำงานคอปเปอร์มัน เช็ค โอเค คอปเปอร์มัน เดี๋ยวนะ ใช่ มีต้องมีเวิร์กพาร์ท เช็ค เช็ค เช็คแฮ ตรา พอดีช่วงนี้ตอนผม ผมตอนเล่นผมจะชอบพลาดตรงตราบ่อย ไม่รู้อะ คือตราแบบบางครั้งผมก็ดูแล้วแบบมัน มันคล้ายๆกันอะ โอเค เช็คตรง เอวิเลเตอร์ เช็คชุดตรงนี้ โอเค ผ่าน อืม อ้าว what the อื้อหือว่าแล้วลืมอะไร ลืมไอ้ใบไอ้ใบเหลืองเนี่ย ลืมผมก็ลืม ผมก็ลืมได้ไงเนี่ย ผมก็ลืมได้ไงเนี่ย โอ้งงฉันได้ยินเรื่องด่านตรวจนี้ ฉันได้ฉันได้ดีใจที่ที่เอกสารฉันมามา ตรงตรงตามคำสั่ง โอเคเนี่ยนะ ต้องเช็คให้แน่นอน เช็ค เช็ค เอ่อวัคซีน โปลิโอมีโอเค เช็ค เช็ค โอเค เอา work pass เดี๋ยวนะ เรามาทำงานใช่ไหม ทำงาน ฟิลมอนเอ้ย เดี๋ยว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 นี่นี่นี่ มันคืออะไร โอเค แก แกมามาทำงาน เออ เดี๋ยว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 อันนี้ไม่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 ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ตีตรงนี้ โอเค เข้าซันเตเลยฮะ ไม่ถูกแล้ว เลขพาสปอร์ต เลขพาสปอร์ตชาติ มีแบบมงแปดมงกุฎก็มีนะ โอเค มาคนต่อไป มาเยี่ยมเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาเยี่ยมเพื่อนเอกสารหมดอายุ เอกสารหมดอายุก็ deny เหตุผล แล้วก็รับไป ไป ไป แล้วก็ไป โอเคอาสตอตกาโอเค เป็นคนในเมืองแล้วรอบนี้ คนออแทน โอเค เราต้องหยิบพาสปอร์ตเขา เดี๋ยวมายึด เดี๋ยวขอมาเช็ค ข้อมูลเอกสารก่อน โอเค Open Brno ตรง อืม อันนี้ตรง แล้วก็เอาบัตร บัตรออแทนคือ ชื่อ วันเดือนปีเกิด ส่วนสูง น้ำหนัก โฟลิโอมี โอเค โอเค เช็ค โอเค ยึดพาสปอร์ต อืม แล้วก็ ให้สลิปเข้าไป พาสปอร์ตของฉันอยู่ไหน มันถูกยึดครับ ทำไมล่ะ ติดต่อเลขบนสลิปครับ โอเค คนที่แปดละ ไม่รู้ เดี๋ยวรู้โจรจะมาเมื่อไหร่ด้วยนะ โอเค คนอาทิเจีย คนก็แบบนี้อยู่ Only visit Element three month โอเค เอ้ย เสียงมาแล้ว เอ้ย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ไม่สวยแล้ว ไม่สวยแล้ว สวยแล้ว อืออือ ลูกดอกหรืออะไรวะเนี่ย ยิงทีระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลย โอเค เด็กๆก็ วันหนึ่งก็ตั้งใจทำ อัปเกรด โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบหกเดี๋ยวมาต่อกันในวันที่ยี่สิบเจ็ดใน part ต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็ผมก็บอกอย่างนี้ว่าผมบอกที่ผมบอกผมมาทำโปรเจกต์เกมนี้ให้จบเลย ก็คือจบแบบ จบตาม part เลยนะครับ ก็คือจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจนกว่าการจนกว่าจะถึงวันที่ ของเกมนี้นะครับ โอเค แล้วก็เจอกันกับ เกมนี้นะครับ Mystery โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย